กะหล่ำปีสีไม่ดำแล้วก็กรอบอร่อย เส้นบางเฉียบ น่ากินมากๆ พร้อมเอาขึ้นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีเคล็ดลับง่ายๆในการซอยกะหล่ำปีให้เส้นบางเฉียบ กรอบฟู สีไม่ดำ กรอบได้นานมากๆ เอาไว้ทานกับสุกี้ปิ้งย่างชาบู หรือว่าจะใส่สลัดก็ยังอร่อยเลยนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานได้กะหล่ำปีแบบเนื้อแน่นๆเลยนะคะ หนึ่งหัวแบบนี้จะเอามาทำปิ้งย่าง เอามากินกับพวกปิ้งย่างบาร์บีคิวนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ ที่เราจะซอยให้กะหล่ำปีกรอบฟู เก็บได้นาน เริ่มจากการแบ่งกะหล่ำปี แบ่งครึ่งก่อนเลยนะคะ แบบนี้เลย โอ้โห เนื้อแน่นมากๆ หน้าตาข้างในก็เป็นเนื้อแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมน้ำสะอาดหนึ่งกะละมังสำหรับแช่กะหล่ำปีซอยนะคะ เคล็ดลับทำให้กะหล่ำปลีกรอบนาน แล้วก็สีไม่ดำ เราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปหนึ่งช้อนชา เพื่อนๆไม่ต้องกลัวกะหล่ำปลีจะเปรี้ยวนะคะ มันเจือจางมากๆ แบบนี้ค่ะ และเราก็จะใช้สิ่งนี้ค่ะ มีดปอกผลไม้ปอกผัก อันนี้เลยนะคะ สะดวกมือไซส์ไหนขนาดไหนตามสบายเลยนะคะ เราจะใช้ที่ปอกผลไม้เนี่ยในการซอยให้กะหล่ำปลีบางเฉียบกรอบฟู ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เราก็จะเริ่มปาดขอบกะหล่ำปลีบริเวณที่แข็งๆลงไปที่ รอบๆของกะหล่ำปลีเลยนะคะ เราก็ค่อยๆปาดให้เป็นเส้น ค่อยๆหัดทำไปนะคะ ให้เส้นกะหล่ำปีเขาบาง แล้วก็ไม่ขาด ประมาณนี้เลย ค่อยๆสไลด์ไปเรื่อยๆ โอ้โห บางมาก ปกติแล้วใช้มีดก็ได้ค่ะ มีดซอยแต่ว่ามันจะไม่เสมอ บางทีมันก็เอ่อหนาไป แต่ว่าที่ซอยผลไม้เนี่ย จะทำให้เนื้อกะหล่ำปีเนี่ยเขาบางเสมอกัน น่าทาน เราก็ค่อยๆสไลด์ไปทีละมุมนะคะ จนกว่ากะหล่ำปีเนี่ยเขาจะหมดลูก ค่อยๆสไลด์ไปเรื่อยๆแบบนี้ พยายามกดไม่ต้องแรงมากแล้วก็ไม่ต้องเบามากนะคะ ให้เส้นกะหล่ำปีเขาออกมาเป็นเส้นยาวๆ สนุกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อยากทานเท่าไหร่ก็ซอยเท่านั้นเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลย โอ้โห เวลาเอาไปกินกับปิ้งย่างตัดเลี่ยนได้ดีมากๆ แล้วก็ประเภทชาบูสุกี้ก็เส้นบางอร่อย กรอบฟูมากๆ ใครจะไปรู้ว่าใช้ที่ปอกผลไม้ก็ซอยกะหล่ำปีได้น่ากินแบบนี้ แช่กะหล่ำปีในน้ำให้เขาอุ้มน้ำไม่เกินสิบนาทีนะคะ ก็จะได้กะหล่ำปีซอยแบบกรอบฟู เส้นบางเฉียบ น่ากินมากๆ พร้อมเอาขึ้นแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็ได้กะหล่ำปี โอ้โห กรอบฟูมากๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่ขนาดใช้กะหล่ำปียังไม่ถึงครึ่งหัวเลยนะคะเนี่ย ได้เยอะแยะเลย ถ้าไม่หมดก็เก็บใส่กล่องในตู้เย็นได้เลยนะคะ เก็บไว้ได้นาน กะหล่ำปีสีไม่ดำแล้วก็กรอบอร่อยได้นานเลยค่ะ เคล็ดลับง่ายๆในครัวที่เชฟร้านอาหารไม่ได้บอก เราทำเองง่ายๆ โดยใช้มีดปอกผลไม้ มีดซอยผักผลไม้ ทำง่ายมากๆ ได้กะหล่ำปีซอยที่เส้นบางกรอบอร่อย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ กินแบบนี้อร่อยมาก กรอบมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เจ๊ปานขอตัวเอาผักไปเสิร์ฟทำชาบูสุกี้ก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ